คนพวกเราเปลี่ยนประเทศจากประเทศไทยสู่อินเดียภายในหนึ่งวินาทีหลังจากเข้า BTS
เที่ยงคืนยี่สิบสองเรากำลังเดินกลับ
คนมหาศาล
คือทางกลับมีคนแบบติดอะติดแงกอะเยอะมากคืนยี่สิบสามดูว่าเราจะถึงห้องกันกี่โมง
ทำไมเขาไม่ไปกันอ่ะ
ถ้าเขาไม่ให้เข้าไปแล้วคนจะติดแล้วคนจะซื้อบัตรมันก็ต้องยุ่งกันดิ
แต่เข้าติดไม่ได้ นี่เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีขณะนี้ยังติดอยู่ที่ BTS กี่โมง
ให้ทายว่าห้องเราอยู่ใกล้แค่นี้จะถึงกี่โมง
ตอนแรกตายอยู่ตอนนี้กลับมาตื่นเต้นแล้วว่าจะได้กลับไทยหรือเปล่าคนพวกเราเปลี่ยนประเทศจากประเทศไทยสู่อินเดียภายในหนึ่งวินาทีหลังจากเข้า BTS
เที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีถึงสถานีกรุงธนแล้วแต่ว่า
ไอสัตว์ข้างหลังก็ดันกูจังนี้เวลาตีหนึ่งทุกคนเรากำลังไปลงวงเวียนใหญ่แล้วค่อยกลับมาสยามเพราะว่าคนมันเยอะมาก
<laughs> คนฝั่งกรุงธนอะเยอะมากไอทางขึ้นไปสยามอะโคตรเยอะเราก็เลยเออไปลงนี่ก็ได้ <laughs> เพื่อความอยู่รอด
จริง
ทุกคนตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งเราใกล้ความเป็นจริงแล้วเพราะเรามาขึ้นรถไฟ
ใกล้แล้ว สายเคหะแล้ว
สายสายเคหะแล้ว
เย
เราจะได้กลับห้องแล้วทุกคน
่ ตอนแรกผมว่าตีสองไม่ถึงใช่ถึงตีสอง
ถึงละถึงละตี
ตอนนี้เวลา
ตีหนึ่งสี่สิบเราถึงพร้อม
ถึงพร้อมพงษ์แล้วได้เวลากลับห้องโดยสวัสดิภาพเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะเดินที่กี่กิโลและก้าวทั้งหมดกี่ก้าวลาลา
ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกถึงห้องแล้วปีใหม่ผ่านมาสองชั่วโมงแต่ว่าเราเดินไปแล้วสองพันแปดร้อยเก้า
เที่ยงคืนตีหนึ่งเหรอ เมื่อวานอีกหมื่นสามพันเก้า
คือเพิ่งผ่านมาแค่สองชั่วโมงเดินไปสองพันแปดร้อยเก้าแล้วอะเวอร์เกินไปปะ